คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมมีข่าวดี ข่าวที่ทำให้เราทุกคนต้องยิ้มกว้างๆเลยครับ ข่าวที่แสดงให้เห็นถึงพลังของคนไทย พลังที่ช่วยกันปกป้องประเทศชาติ เรื่องนี้มาจากมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินครับ โดรนทิ้งระเบิดที่พี่น้องประชาชนอย่างพวกเราช่วยกันบริจาค ตอนนี้ได้คำยืนยันมาแล้วครับว่า ใช้ดีมีประสิทธิภาพ และไม่ติดแจม แม้จะเจอการต่อต้านด้วยแอนตี้โดรนบอกไว้ว่าสุดยอด แตกต่างจากโดรนทั่วไปที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบัน และตอนนี้ครับกำลังจะมีการส่งมอบโดรนรุ่นนี้ให้อีก สี่สิบเอ็ด ลำ รวมและตอนนี้กองทัพภาคที่ สอง จะมีโดรนรุ่นนี้ใช้ถึง หกสิบหก ลำ งานนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดและกองทัพบกยืนยันเองเลยครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของพลังประชาชนที่ส่งตรงถึงแนวหน้า การบริจาคเล็กๆน้อยๆของเราทุกคน กลายเป็นอาวุธสำคัญที่ช่วยปกป้องแผ่นดินไทย เป็นความร่วมมือที่น่าชื่นชมจริงๆครับ และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวเด็ดๆอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ